ใกล้กันอยู่ทุกวัน แต่พอไม่ควรคู่กัน และเธอนั้นไม่เคยจะมองมามันยิ่งเป็นปัญหาที่จะทำให้เธอมีใจ บอกฉันสักคำต้องทำยังไง จะใช้อะไรดลใจเธอดีคาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มี ฉันทำไม่ได้ ยิ่งรักยิ่งรอยิ่งทรมาน ยิ่งนานวันยิ่งมากมาย อยากจบความเดียวดาย ด้วยการได้ความรักจากเธอ ได้แต่เก็บความในที่ใจแอบเพ้อ กลัวฉันกลัวเธอไม่เข้าใจ มันก็เลยต้องซ่อนไปอย่างนี้ เธอก็เลยไม่เคยเอะใจสักที ว่าคนใกล้ตัวคนเดิมคนนี้ มอบหัวใจให้เธอไปหมดทั้งใจ แต่พอไม่ควรคู่กัน และเธอนั้นไม่เคยจะมองมามันยิ่งเป็นปัญหาที่จะทำให้เธอมีใจ บอกฉันสักคำต้องทำยังไง จะใช้อะไรดลใจเธอที คาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มี ฉันทำไม่ได้ ยิ่งรักยิ่งรอยิ่งทรมาน ยิ่งนานมันยิ่งมากมาย อยากจบความเดียวดาย ด้วยการได้ความรักจากเธอ จบแล้วค่ะ
และนี่คือจบครับผม สี่สี่สี่นะฮะเพลงเปลี่ยนชีวิตนั่นเองครับผมเยี่ยมมากสี่
ว้าว
สามห้าหกครับผม
เสียงใสมาก
เอ อนะฮะเอาล่ะ พอเราได้ฟังเพลงแล้วเนี่ยรู้สึกเพลงเขาก็ใสมาก
ใช่
นะฮะเคลิ้มคล้อยตามไปนะฮะแต่ทีนี้
อ่าเมื่อกี้นี่คือแตกต่างจากเทียนไขเทียนไขมีพลัง
อ่า
อันนี้เสียงใสๆมาดูดีกว่าว่า
ใช่ครับ
commentator ของเราจะชอบไหมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟัง commentator จากพี่เดียก่อนเลยค่ะ
เยี่ยมมาก
ยังดิ
เยี่ยมมาก
เอาจริงๆนะ
อืม
พูดตรงๆ
ค่ะ
คือดูแล้วพี่อารมณ์เสีย
ทำไมอ่ะ
คือภายภายใต้ ภายใต้ภาพแบบเบลอๆที่พี่เห็นเนี่ย เสียงดี และหน้าตาน่ารัก แต่เกลียดเอ่อภาพที่มันออกมาอาจจะเพราะระบบอินเทอร์เน็ตหรือว่าโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างแรกต้องปรับปรุงเลยปรับปรุงโปรแกรมหรือว่าอินเทอร์เน็ตนิดนึงแล้วน้องจะดีมากคือเสียงดีอ่ะฟังจากเนื้อเสียงดีแต่มันมีตะกุกตะกัก แล้วก็เออไปบ้านเพื่อนพี่ว่าเลือกไปบ้านเพื่อน ถ้าบ้านเพื่อนไม่ได้ไปบ้านพี่ไปจ้า
เพื่อนยังไม่มีไฟเลย เพื่อนพี่น้องเขาดีสุดในละแวกบ้านแล้ว
ความรู้สึกเหมือนน้องกำลังร้องเพลงอยู่ ภายใต้น้ำคลอโรฟิลล์อะลูกมันเขียวๆอืมแต่ว่าคือโอเคหนูสูหนูสวยพี่ดูรู้ว่าหนูสวยที่ถ้าหนูหนีบผมหน่อยหนูจะสวยมากเสียงโอเคแต่อารมณ์เสียงเนี่ยคือแบบคาดหวังว่าฉันต้องได้ฟังเพลงเพราะๆเอาจริงๆคือพี่ยังจับไม่ได้เพลงอะไรแต่มันจะพี่เชื่อว่าถ้าเกิดภาพดีชัดทุกอย่างโอเคนะมันจะเปลี่ยนชีวิตหนูและชีวิตพี่ลูกอันนี้พี่โอเคแต่ว่าขอเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตหน่อยนะขอร้องเลยจริงๆจ้ะอืม
อืม
ค่ะ
อ่ะ
อืม
ฉันพูดหมดละเธอจะพูดอะไร
ขอบคุณค่ะ
น่ะโดนแยกหมดคือของส้มเนี่ยถ้าถามว่าชอบไหมคงต้องตอบกลางๆเพราะว่าคะแนนเนี่ยให้ห้าสิบห้าสิบละกันด้วยเพลงมันมันเพราะไหมมันก็เพราะอะค่ะแต่มันไม่ทำให้ส้มรู้สึกว่าเออเฮ้ยคนเนี้ยรู้สึกมันน่าสนใจแต่รู้สึกว่าน้องร้องเพลงเพราะแล้วก็อย่างที่บอกคือเดียบอกว่าระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยน้องต้องปรับปรุงนะคะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ยินพี่แบบแทบจะถลึงตามองเลยแล้วอยากจะให้น้องเนี่ยสร้างความดึงดูดให้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีจุดเด่นอะไรดึงออกมาประกวดแบบนี้เราต้องทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราเนี่ยแหละเป็นแบบนี้ให้คนชอบเรามันมันดูเรียบๆไปเฉยๆดึง feeling ดึงตัวเองออกมาให้คนดูว่าเราเป็นแบบนี้เราก็ทำให้คนมีอารมณ์ร่วมไปกับเราอะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกระบบอินเทอร์เน็ตปรับปรุงซะไปข้างบ้านนะหรืออะไรก็ได้ตามร้านเน็ตอะไรอย่างนี้จะดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมมากครับคุณมิกกี้นะ
ยังพี่มิกยังไม่ได้พูดน
ยังไม่ได้พูดเลย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ ได้ยินใช่ไหมดีนะครับ
ได้ยินค่ะ
คืออย่างแรกนะครับที่ขอท้วงติงนะฮะคณะกรรมการ
ทำไมคะ
commentator ที่พูดมาบอกว่าโชว์เราเนี่ยไม่น่าสนใจก่อนนะครับ
อืม
เพราะพี่บอกว่าโชว์เราเนี่ยน่าสนใจที่สุด
ตรงไหน
พี่พยายามมองว่าจมูกกับฟันเราเป็นอะไร
อือฮึ อ่าอ่าโอเค
พี่ตั้งใจมองกว่าทุกคนเลยนะครับ จนตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยว่าเราใส่ฟันปลอมหรือเปล่า
ไม่ได้ผมด้วย
นะฮะ พี่ไม่สามารถมองเห็นเลยนะครับ เสียงสุดท้ายที่พี่ได้ยินในเพลงของเราคือ
คอรัสเนี่ยค่ะ
จบแล้วอะ จบแล้วเหรอเนี่ย เออนะฮะคือคืออย่างที่บอกต้องต้องพัฒนาก่อนนะครับ ในในเรื่องของการสื่อสารระหว่างเราเนาะเห็นหน้าพี่ชัดไหม
ไม่ชัดค่ะ
เห็นหูพี่ไหมเห็นหูพี่ไหม
เห็นค่ะแต่ไม่ชัด
แต่พี่ยังไม่เห็นหูเราเลยเนี่ย
นะ ก็ปิดไป
นะฮะ
ผมน้องเขาฟู
เพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสหน้าปรับปรุงในเรื่องของระบบของน้องสมัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องแล้วก็อินเทอร์เน็ตแล้วกันนะแต่ฟังจากเสียงแล้วเนี่ยนะครับคือเป็นคนที่มีน้ำเสียงใส นะครับไพเราะมากนะครับยังไงรอบต่อไปก็ขอให้เจอกันอย่าลืมเปิดหูให้ดูด้วยนะรอบหน้า นะจ๊ะ
ค่ะ
อ่า
โ commentator
ขอบคุณค่ะ
ครับนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็ทีเด็ดเป็นมันกันมาก
ฉันจะเป็นลม